เก็บพริกนะคะ เก็บพริก เบิ่งเล็บมือคนจะมาเก็บพริก
<laughs>
เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปงานบวชอยู่เมืองพ้น
เอ้า คือแจ้งดีเถอะวะ
บ่แจ้งในไอโฟนเนาะ
ติ
อืม มันแม่นราคาสองบาทนี่
อืม
ได้เห็ดหลุดมือนะได้ซื้อไหมเด้
นี่ อืม
อู้
แจ้งดีคักว่ะ
นี่จงจะซูมไกลๆดู อืม
เออโอ้งามคักว่ะ
เด็ดสิเลยเนาะ
อืม
ไอ
อ่ะ งามคักว่ะ ให้ซูมอีกบ่
คนก็งามบักพริกก็งาม ป๊าด
อืม
พี่น้อง มาเก็บพริกซอยข่อยเด้อนี่ อยู่เงี้ยบ่ค่อยกินพริกดอก
นี่
อันนี้ก็กินเป็นปีผลละเบื้องแล้ว
นี่ไปตัดต่อเอาอย่างนั้นบ่นี่
อู้
อืม
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวหักสีเลย
อืม
โอ้ อันนี้หน่วยแดงๆ เออ พอไป
เอา
มันหลายแล้วดิ
เออมึงพ่อไปขัน
พอแล้วพอแล้ว บายบายเก็บพริกเก็บพริก